อ่อนแล้วใบพัดใบพัดใหญ่พัดพัดใหญ่พี่นเราไมยน้องมาปิ้นนะมาบานเถิดพ่อกระเมยเอตไห้ตะกี้มาปิ้นเลนอยู่ตรงไหนตรงหน้าตะกี้นะว่แมนวะแมนแต่วันใหญ่ปานี่มันตื่นเต้นาลโวชอ่บมืดอเกับใบพัดคือฝนที่ตกหรือว่ามักงหันลมเนาะแมนเลยอ่อแล้วใหญ่ดลีจะเปิดเล็กกล้องปูใหญ่ไปได้ตัวจริงใหญ่มีบ้านเลยพอยฝนพิณทองอย่งทั้งหน้าผมมันขึ้นไปประกอบด้วยเฮ้ยนะผม แม่แหละคนแล้วขึ้นประกอบเลยัดใส่ลูกคิดโมบมันมีหู้มาได้มันมีลิฟต์อีกอยู่ในนะมันมีหู้ว่ะมีลิฟต์แม่แม่มันเป็นคือลิฟต์มันอยู่เลยลิฟต์อยู่ในสมมติว่ามันเพีมันยังขึ้นกับขึ้นไปแปลงเป็นลักษณะแบบลิฟต์นนะเอากดแล้วมันจะยกขาขึ้นไปเลยยางขึ้นไปโมบบ่เป็นลิฟต์เห็นครั้งแรกเลยได้เนาะ นีวเคยเห็นแถวอื่นแน่เห็นยูทางอื่นกันแต่พุธเห็นใกล้มานี่เขตใดปะเขต่ปน่ปนมีบ่อยู่สวรรค์นี่หลอ๋มีคือกานเนาะคือเห็นอยูน้าบรีนาะมีกันแจกพุตอนนั้น่ตอนอดนได้สเคยเห็นอยู่แล้มีคือกใแ้วานนี่เา เสีหอดบางแจเครื่องฮั้นดอยยังไกงเติบเลยมีเนาะพวกไก่ไปดิเลยป้ะมันก็ลงไปดิได้บอกว่าอะไรนี่ลงกเหรอวะลงกแหละเนาะโอ้ลงกลายเลรอวะลงกหรือเล่าเะมันม่มีหมุกเติมเลยเนาะบ่อแหละบ่อมัมีปั๊มมีแต่อยู่ตัวเมืองขาไปตัวเมืองกะไก่เติบเลยประมาณห้าสิบบ่อไก่ในอยู่ มาเตชิโน่ผู้ใดนี่นะเติมมาเตชิโน่ผู้ใดเติมมาเท่าไดเต็มถังจักแสนนะจัก๊สหลานมันมันมีนะขอยมีน้ำมันขอยอยู่มีตัวเก่าอยู่ดีมันมีตัวเก่ากับะมาณเลยครึ่งถังแต่ว่าเติมมาหนี่ประมาณห้าเซนป้ายเติมมาไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวโจ๊กกันเบลเบลลี่เป็นทาง่ามอเลยบ่โอ้ยังไกลหลาย มองขจัปะอันนี้คือต่ำๆนึงจ้ะนี่อันบ่ออย่มองเขาโผล่แมนรักมันเขาต่อกันดิตัวนี้รักมัาเลยนี่รักแล้วอีดีลักต่อกันเนาะแมนทนีดอันนี้มีหูน็อตเห็นปะกำมาสุบซุบต่อหันน็อตอีกกัลักมั้ยเนาะแมนรักเสาหนึ่งประมาณลายถอนนี่เหน่งสามสี่ทอนไปจ้ะกำมาต่อนกเรียนได้เคยนี่แต่นกเรียนได้เคยนี่นี่มองใบมันจับอันนี้เป็นปองเป็นปองเป็นปอง ออเดี๋ยวมันไปคือน้ออย่างเนาะโอ้โหงเนาะอ๋อมองไวยด้วยนะมองไวมันจับได้เนาะแมนนี่ฮะนี่อันนี้เครื่องจักมั้ยจีนี่มีเครื่องจักคอยแม่ใบผัดทีนังหลายๆสีบดไดเป็นลอยใบหรือว่านี่ถผอนนำฮมมึงเลี้ยวทางไหนก็มีมดเลย ทางเมืองดากจึงทางเมืองหลักจึงเดี๋ยวขรัวดากจึงดากล้านดากเสียงดากนี่น้ำไลยภาษาสุนเผาตะเลียงจะว่าแปลว่าน้ำ<อ>ภาษาอารักวังยาเนี่ยนาวนาวจะได้เลยบ่าวลีเรื่องเลยซังว่าอเรีย <laughs> อเรีย <laughs> อเรีย <laughs> อเรีย อันน uh ี oh. uh ้บ huh. ้านนั่ะนะบ้านบ้านตัวกระบะิพาบอกว่าไปงานดองในจอดนี่วิววิววิวเบื้องสายเห็นบอกพูดจะมั้งเด้ออันนั้นอันอยู่ผู้อันนั้นพู่มพุ่มพุ่มพุ่มจะพาคนเดียวพวกนี้เขาขับรถอยู่ไหนเรียบร้อยแล้ว่าสิพาไปบ่งยาวแล้วเบิ่งพาไปงานดองอันนี้บ้านดักเซ่งเท่าไหรดักเซ่งหลานเสี่ยงอีสเตอร์หลานเสียงอันนี้ทางบางยาเนี่ยอยู่ทางพู้ เาขาเห็ดงานดองเหมือนแฮกมียงไแม่นบอกคอยมีมือคอยเข่าคาคุ้ยซองสามตัวโอ้โตโอ้ก็กินนักเลยงานดองแถวนี้ยมาแม่นว่าอกคือแถวเฮางบนีลยเนี่อหลักจึงแต่ก็มีเราให้อีกกินเราดูดอยู่ในไฮเห็นเด็กบางใหญ่บางันใหญ่อำเ่ออยากไปในเมืองนี่เพิ่นต้องไปทีงนี้ ไปเมืองดักจึงหรือว่าไปแข่งไปแข่งสีกองอ๋อไปสีเครื่องของส่วนแรกขั้นคนเขาอยู่นี่ไปแบบมันเครื่องเลยนะถ้าว่าแต่นี่ไปสีกองกับจะนี่ไปดักจึงกันเทียบเท่ากันเลยเขาก็ต้องขึ้นไปทางดักจึงดีกว่านี่ไปทางน้าเขาเลยไปเมืองดักจึงถ้าเครื่องทางเมืองดักจึงส่วนแายเป็นเครื่องของเวียดนะเพราะว่าเขานำจากเวียดจากเบียดเนี่ยมันไก่เลยไก่เวียดน้เป็นยังไง กำลังเดินทางเนาะครับสองโมงครึ่งเลยเลยเลยกะอดเบื้องรถน้องเด้อยังบ่ฮอดอดเข้าจำเข้าประธานกินเราเหนียวไว้หิวเลยหิวเลยบ่กระยุกไปนะชั่งโมงเลยสองโมงเลยป่2สองทมเลยด้วยสองสามโมงเลยนี่บ้านเสียงหลวงเสียงหลวงเซียงหลวงบอม่เมนดากตัวนี้บ่แม่นดาใกล้นันดากหมดเลยวันนี้ต่างปโอ้ ใบผัดไล่ไหลายน่อยเนาะขนาดกลัวไม่จักหล่อยเนาะมึงทางนาก็เต็มทางนี้ก็เต็มอะไรก็เต็มกลัวแล้วบ้านด่างเนี่ยเขาจะไปแจกเครื่องนี่เป็นแล้วมันมีแต่บ้านแบบนี้บ่นี่นทางกัญชิไปนี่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 นะทางไปผัดไก่ไก่สี่ขาอันเหลี่ยนนี่นี่นี่เห็นปะนี่พวกเมนฮะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นราคาบ้านเห็นปะใกล้ฉอดรถทะบียนต่างนะมอมอแล้วมึงเห็นสัญญาณอยู่ คือที่มีอยู่เพราะว่าเพราะว่าน้องเพราะว่าขอญญาไปยักพาไปไกลยน,นยันคับมามันยากไ,ไปสำนีก่อนเนาะลองเบิงเ่งมันจะเป็นยะงไงมอแล้วพี่เนอะ เป็นรถรถบ่าวเตี้ยงบ่ตั้วน่ะได้รถบ่าวเตียงนี่เบิ่งบ่ยากเด้อทุกคนคันอยากอันนั้นเบิ่งมันจะมี2นี่เเพิ่นยกขางหลังพาพาช่องนนี่นอาหารจีโอ้มีอาหารีโอ้มักเกินอาหารลาอืเสดี เห็นปกินคือนบนรจุกจิภูเขาไปแลไปาโบราณอนี่ไม่ได้นะหน้าบเราเนี่ยได้เห็นยูทูปเหตปีจ้ะอยพ่อแมนหนหนาบอปีหนึ่งหอนสามแล้วออ้สองสองเดียวนบอลเรือมีลายสองช่องอชันแต่ว่าเจ้านึงครับเราคอยล้องคิดเลย ค่อยกันสอตัวคองสำหรบห้องเขาไลมสองนั้นเป็นสห้ากินเขาเห็นตอกไซเบดเบ็ดป่าเบ็ดยังสองนี้ใัเดินทางแบบเียบเงยกับทีมงานยูทูบเบอร์เพื่นทางสำนเคเขตยูทูบเบอร์สายบุญดีนะายหัก ยังยังสิริทำมันเ,นล,เลยลุงนะเ่าคี้ปั๊บขับรถเขากำลังเข้าไปหมู่บ้านนะหมู่บ้านชนบทกินังเพื่อไปเบิ่งว่ามีบอสผู้สาวงามๆนะเจะได้คอ,อเฟนอเอฟซีต่อไป800อีกแปดร้อยเมตรเพืผู้สาวบาอ้บรรยากาศขับไรเน,นะนี่เข้ากันให้ กใช่แต่มาแม่สัญญาณสัญญาณมันาเดตูโชงเองายกรูนชเดี๋ยวอาคำนี้ไมดี๋ยวคำว่าลงอีกไหมถอนในสาพอะไรถอนด้วยนะกำลังหอดใบพัดใหญ่ทุกคนเอ๊ ยยโอ้สนเดียวนี่มูลค่ายู่ระมาณแปดล้านบาทสิบตื่อพูดแล้วสบายดีมามาเผาอันนี้บอโอ้โคงการเนาะจัประทานนีโอ้เพ่นเพื่นจะประทานมา เพเธอว่าเนี่หืมเพะแ่วาเีบุึงลิฟต์ดีมนะไบ้าไรต่มาเบ่งใบฟัดใหญ่ๆพี่ลิฟลิฟตยังนี่ลิฟอยู่ไหนไปเหมือนเดิมเนาะหน บักกปองบ่าวเตีงทองบ่บ่สินค้าทุกคนอสามารถสั่งได้บ่สั่งได้บ่องบ่องละเท่าไดบ่องละ12,000กีบ12,000เป็นเงินลาวเฮาออบาท่าวกะปองาวเตียงทองนี่พี่น้องเอ้ยเนาะสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อน่ะบ่าะปองบ่าเตียงทองพี่น้อนสุดยอดนมาๆๆๆสั่งได้ปอง12,000 เดิมเลกินข้าวน้ำกันพี่น้องไงข้าวเที่ยงแต่สามโมงแล้วตอนนี้กินกับเที่ยงสามโมงพี่แหละบรรยากาศอยู่เมืองแดกจึงญี่ปุ่นหอบ่อยแดดจึงเนี่ยเ่งเปยบอกยังเปิดแล้วแต่นี่ปก็ประมาณสี่สิบเนี่ยสี่สิบกิโลสามสิบสีโอเคพื่นไงคร้ากันกินข้าวกินข้ดยข้าอยู่พมกังหันร่มนี่แหละ เป็นกองเป็นกองคนไทยนะแซบเนาะเจ้าคองกันลอยลีเจ้าคองกันลอป้าป้องกัแซบเนี่ยสมัครสั่งได้ป้องสิบสองคนกินมาแล้วแ้าอเที่ยงนเทงเทีกินเียงกินเี่อเี่ยงเี่ยงนเที่เาสิเขยงกเครื่องเนาะแถวนี้มีแต่ใบัดได้ลย่ี